เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับพบกับผม MAXGAMING เช่นเคยนะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Free Fire นะครับเกมโดดร่มอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับผมแหมเป็นไงโอ้โห ผมก็มาเล่นโหมดเดิมเนาะโหมดเกาะสวรรค์นะเพราะเวลผมเนี่ยแม่งยังไม่ถึงเลยนะฮะผมก็จะ พยายามแบบโชว์โหดให้ดูนะผมอยากได้ MVP ว่ะผมจะลองดูว่า เล่นยังไงถึงได้ MVP นะฮะ ไป let's go อยากเก็บแพนด้ามากเลยแพนด้าแม่งเกะกะว่ะ เดี๋ยวก่อนนะผมต้องเริ่มพุ่งแล้วว่ะ เร่งความเร็วด้วยฮะเป็นไง แล้วทำไมมันมีอะไรพัวพันไอ้นี่ผมวะไอ้กระดานผมวะเนี่ย โอ้โหนี่ ถามจริงคุณมีปีกด้วยเหรอ ผมเร่งความเร็วก่อนนะทุกคน ผมยังเดินไม่ถึงพื้นเลยเฮ้ยผมยังลงไม่ถึงพื้นเลยนะทุกคน เป็นไง ขอฟาร์มก่อนทุกคนผมเก็บไอ้แพนด้านี่ก่อนเดี๋ยวไม่ได้เป็นภาระผมนะ ผมกลัวมันจะเป็นภาระผมนะฮะ ฟาร์ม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 ต้องรีบฟาร์มนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์โหดให้ดู อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อปืนคู่ โอ้มีเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอโอ้เท่ดีว่ะ PUBG ก็ได้ทำได้นะ <laughs> PUBG ก็ได้ทำได้นะครับ ไป ฟาร์มก่อนนะทุกคนช่วงนี้ อาวุธไม่มีเลยนะกูเลยไปไหนกูเจออะไรกูก็ให้มันหยิบอัตโนมัติเนี่ยนะเพราะกูไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ทุกคนผมเจอคนผมเจอคนผมเจอคน เฮ้ยเอาไปไหนแล้ววะ โอ้โหเป็นไง เก็บของครับเก็บของ ฟาร์มเสร็จเก็บของครับกูเจอใครไม่รู้ว่ากูยิงไว้ก่อนแหละ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าตาเนี้ยผมจะได้ MVP หรือเปล่านะครับเฮ้ยผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะเพราะว่าผมเล่น Solo ด้วยนะไม่ใช่ rank นะครับผมบอกเลย ถามว่า bot เยอะไหมผมว่า bot แม่งก็เยอะแหละแต่ว่าเอาที่เราแบบเล่นแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเล่นกับ bot เล่นกับคนนะฮะ แต่ส่วนใหญ่หลักๆแม่งน่าจะ bot แหละเพราะว่าการจะทำให้ map ครบแบบรวดเร็วนะผมว่ามันก็ต้องใช้ bot จำนวนหนึ่งนะเพราะว่าใครไม่จะมานั่งหาห้องแบบพร้อมกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ มา เราไปพิสูจน์กันนะครับว่า bot หรือคนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าเล่นขำๆนะเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะถ้าเป็น rank นี่ค่อยว่ากันนะแต่เวลผมยังไม่ถึงเลยนะ โหลดมาหลายปีแล้วแต่เวลกูเล่นไม่ถึงนาทีนะครับ ไป let's go ถามว่าทำไมผมไม่ค่อยเล่น PUBG ผมไม่ถนัดว่ะผมว่าแม่งเล่นยากเว้ย มีแต่ฝรั่งแบบโหดๆเล่นกันนะ ถ้าเกม Free Fire นี่แบบว่ามันยังมีบอทเยอะกว่าอะไรเงี้ย PUBG แม่งส่วนใหญ่แม่งเล่นแข่งกันหมดอะ เล่นไว้แข่งนะ เฮ้ยผมเจอคน กูโดนยิงด้วยแต่กูไม่รู้โดนยิงไงตรงไหน โดนไหมโดนไหม ไกลไปเหรอกูถามจริง กูถามจริง กูถามจริงทำไมยิงไม่ตายอ่ะ กว่าจะตายโอ้โห แม่งกระสุนกูหมดเลย ล่อซะกระสุนกูหมดเลย กูถามจริงไม่มีกระสุนให้กูด้วย กูตายแล้วรอบเนี้ย กูตายของจริงแล้วแหละตายแน่นอนแล้วทุกคน เดี๋ยวจะเป็นบอทหรืออะไรกูก็ต้องตายแน่นอนเพราะว่ากูไม่มีกระสุนเลยนะ โอ้โหมีหมวกให้กูไหมโอ้โหมีแต่หมวกเวลหนึ่งทั้งนั้นเลยทุกคน เครื่องบินกำลังจะมาทุกคนผมเจอคนแล้วผมเจอคนแล้วครับทุกคนตอนนี้ แต่ผมยิงไม่ถึงว่ะผมไม่มีปืนด้วยทุกคน ผมไม่มีปืน มีปืนให้กูไหมเนี่ยขอกระสุนหน่อย นั่นแหละ ขอกระสุนบ้างนะฮะขอกระสุนบ้างไม่ใช่ให้กูถือแต่ปืน เนี่ยกระสุนหมดอีกแล้วทุกคน โอ้โห แม่งเอ้ยกระสุนหมดทุกเบอร์ทุกคน กูตายแล้วกูว่ากูตายผมว่าผมต้องฟาร์มเยอะๆหน่อยวะ ผมชักจะห้าวเกินแล้วทุกคน เปลี่ยนเป็นปืนเดี่ยวได้ไหมเนี่ย เอ้า คนละปืนกันเหรอวะกูนึกว่าปืนเดียวกัน แม่งเอ้ย ไม่มีกระสุนทุกคน ไม่มีกระสุนทดแทนเลยอะทุกคนปืนพกกูก็ไม่มีกระสุนด้วย โอ้โห25นัดสุดท้ายทุกคน กับหอนาฬิกานะโอเคผมเจอปืน ยังพอได้อยู่น่าจะเป็นลูกซองแหละมี8นัด ลูกซองต้องยิง ในระยะใกล้ๆนะทุกคน มันถึงจะเห็นผลนะครับผมจะหวังผลประสิทธิภาพแบบ 100% เลยนะฮะ แต่ระหว่างเนี้ยผมขออนุญาตฟาร์มของก่อนละกันครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนผมเจอคนเนี่ยผมสามารถยิงเอาชนะเขาได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนเนี้ย ผมยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะฮะเพราะว่าไม่มีกระสุนนั่นเองนะครับผม มา ฟาร์มก่อน ทุกคนผมเจอคนอีกแล้วผมเจอคนอีกแล้วทุกคน ทุกคนผมเจอคนผมเจอคน ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายทำไมคนวิ่งหนีกูวะ เฮ้ย ทำไมเขาวิ่งหนีผมอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมเขาวิ่งหนีผมวะ เฮ้ยเอามึงจะไปไหนอะเราก่อนดิ กูจะยิงกูขอฟาร์มของหน่อย นั่นแหละไหนๆก็จะแตกแล้วเอาไว้ตายนะหน่อย โอ้โห fully time เดี๋ยวก่อนนะทุกคนโห full time ว่ะ full time ว่ะ ผมขอเป็น MP5 แล้วกันนะฮะ โอ้โหฟูมากฟูมากเฮ้ยมีอักด้วย สุดยอดเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับเอาแค่เอาที่เราไหวดีกว่า โหวันนี้ไม่มีกระสุนให้กูเลยเหรอเนี่ยกูถามจริง กูเก็บไปหมดเลยแล้วกันเอายาไปด้วย มีอะไรไม่ได้ใช้ไหมเนี่ยกล่องเครื่องมือกล่องกูอยู่ไหนวะเฮ้ยเกาะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอ้า เชี่ยกูไม่เอาโอเคออกได้ละตกใจหมดเลยทุกคน อันนี้ผมไม่เอา ผมไม่รู้สึกว่ามันต้องใช้นะฮะเพราะว่ากูไม่มีกระสุนมันอยู่แล้วนะครับ มา ชิวๆเลยครับเหลืออีก14คนนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ซ่อมเหรอ อ๋อได้เกาะเวล3ทุกคน เฮ้ยผมเปลี่ยนเป็นคู่อีกได้ป่าวะ เฮ้ยกูเจอคนอีกแล้วทุกคน อือหือ แตก เดินมายิงแล้วก็หนีกูไปเลยอะไรของมันวะ เอาอีกแล้ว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 วิ่งหนีกูเฉยเลยอะไรวะ เฮ้ยกูทำอะไรผิดอะ กูถามจริงกูทำอะไรผิดทำไมมีแต่คนแบบเดินมาหาผมแล้วแม่งก็วิ่งหนีผมกันหมดเลยวะ หรือว่ากูเท่ไปวะ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตเด้งเลือดก่อนนะฮะ โอเคดำเลือดแล้ว น่าจะหลอดเต็มอยู่แหละ น่ะวิ่งหนีผมอีกแล้ว อะไรวะ ถามจริง ยิงกูบ้างเหอะแม่งเอ้ยกระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย ไม่มีใครแบบคิดจะมายิงผมเลยเหรอกูถามจริง เหลือ9คนแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมคิวไป8ละ โหฟู อ่ะ ฟูลี่ของหน่อยแล้วกันนะฮะ มา25นัดผมจะ จัดการไม่ให้เหลือซากเลยนะฮะตอนนี้กูอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ในวงนี่หว่า ทุกคนผมเดินไม่เจอใครเลยอะนี่ผมอยู่หอนาฬิกามาประมาณ2วันแล้วนะทุกคน เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรวะอ๋อระเบิด red zone red zone ทุกคนเขาเรียกว่า red zone แหมตกใจหมดนึกว่ามีคนยิงระเบิดกัน ผมไม่เข้าแล้วกันนะเดี๋ยวตายกันพอดี ระหว่างนี้ก็วิ่งเข้า safe zone เนี่ยแหละ มันจะมี2คำนะทุกคน red zone นะฮะ red zone จะเป็นโซนสีแดงนะครับส่วน safe zone นะจะเป็นโซนปลอดภัยนะก็คือโซนที่อยู่ในวงนั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวผมขอหาคนก่อนแล้วกันตอนนี้ผมไม่เจอใครเลยอีก9คนนะฮะรวมผมด้วยนะก็คือเหลืออีก8คนที่ผมต้องฆ่านะฮะผมยังไม่เจอใครเลยนะฮะกูซูมระยะไกลกูก็ไม่เห็นใครเลยนะเนี่ย มันน่าจะเป็นโดรนบอกแหละว่า ใครอยู่ตรงไหนบ้างนะตอนนี้ผมเจอศัตรูอยู่1คนละ น่าจะอยู่แถวหน้าผมเนี่ย ทุกคนผมเห็นศัตรูแล้วครับทุกคน โอ้โหหัวแตกดิ ฟูลี่ของฟูลี่ของแล้วไปเลยฟูลี่ของแล้วไปเลยนะทุกคน โดนมาแล้วโดนมาแล้วทุกคนโดนมาแล้วโดนมาแล้ว เนี่ยเห็นไหมมันเขียนว่าตำแหน่งของคุณถูกเปิดเผยโดยเรดาร์นะฮะ เรดาร์มันจะทำให้ผมโดนเปิดเผยตำแหน่งนะฉะนั้นเวลาผมฟาร์มของปุ๊บผมต้องรีบไปเลยนะฮะ ตอนนี้น่าจะมีคนเห็นผมแล้วแหละ ผมก็จะพยายามแบบ ทำไม่ให้โดน ยิงตายแล้วกันนะฮะ เดี๋ยววิ่งเข้า safe zone ก่อนแล้วกันนะทุกคน เหลือ5คนแล้วนะฮะเหลือ4คนละ4คนที่ผมต้องคิวนะฮะ มาแอบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ รอเช็คคนก่อน ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันนะฮะ ทุกคนตอนนี้ผมเจอ AirDrop นะครับอยู่ตรงหน้าผมเลยนะเพิ่งลงมาเมื่อกี้สดร้อนๆเลย ผมคิดว่าน่าจะมีคนวิ่งมาเก็บ AirDrop บ้างแหละ เดี๋ยวผมรอดักยิงตรงนี้แล้วกันผมว่า P90 นั้นไม่ดีขนาดนั้นหรอก ทุกคนผมเจอคนละ ฟาร์มเพลินเลยนะฟาร์มเพลินเลยนะใช่มึงหรือเปล่าที่ยิงกูเมื่อกี้อะ ผมว่าไม่ใช่นะผมว่าน่าจะมีคนนึงแหละ แต่ผมมองไม่เห็นว่าแม่งอยู่ไหนนะ เดี๋ยวผม หลบขอบมุมดีกว่าผมว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะฮะ นี่ผมเจอคนละ เป็นไง โอ้โห BooYah ไปดีทุกคนเป็นไงโอ้โหมันง่ายเลยขนาดนี้นะทุกคนผมบอกเลยวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจกับสาวน้อยคนนี้นะฮะโอ้โหหน้าแบบสวยจริงๆนะไม่รู้ว่าใครกันแน่นะฮะ <laughs> ระหว่าง MAXGAMING กับสาวน้อยคนนี้นะครับผมก็กด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับผมในการครั้งหน้านะสำหรับเกมหน้าผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าอยากให้ผมเล่นเกม Free Fire ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาท่านก่อนละกันนะไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ